ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน ก่อนนอนเหมือนเดิมเนาะ วันนี้เรามีคลิป Pick a Card mini นะคะ มาให้เล่นกันนะ ในหัวข้อที่ว่า อืม คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ย เขามีอะไรนะคะ อยากจะบอกกับคุณเนาะ อืม แบบอาจจะบอกเรื่องชีวิตของเขาก็ได้ว่าชีวิตช่วงนี้เขาเป็นยังไง หรือว่าอาจจะบอกความรู้สึกก็ได้ว่าเขามีความรู้สึกยังไงเนาะ เออ ที่อยากจะบอกกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ ก็มีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่กองนะคะ เริ่มจากกองแรกนะคะ เป็ดเก้าเก้าของเรานะ อันนี้กองที่หนึ่ง กองที่สองนะคะ กองที่สามนะ แล้วก็ กองสุดท้าย โอเค ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะ นะคะ แล้วก็ เริ่ม เริ่มแบบว่าพูดอะไรไม่รู้ละ เออ แล้วก็นึกถึงเขาคนนั้นเนาะ ว่าแบบเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ วันนี้ก็จะมากับไพ่สำรับโปรดของแอนนะ อืม วิสกอนติทารอตนะคะ นี่นะ สำรับนี้สวยมากเลยนะคะ เป็นแบบเงาเงา สวยสวยชอบ อืม แล้วช่วงนี้ก็จะแบบว่าเบื่อเบื่อชีวิตนิดนึงนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน <laughs> โอ้ย โอเค ถ้าทำสมาธิได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็คือกองนี้ โอเค เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ ว่าไม่คุณก็เขาอยู่ในราศีอะไรกันบ้างเนาะ มีราศีกุมนะคะ ราศีกันนะ ราศีมีน แล้วก็ราศีเมถุน มีกุม กัน มีน เมถุน มีเลขเก้า เลขสิบแปด เลขสิบ เลขสิบห้า เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลย มาดูกันว่าคนที่คุณ มาถามถึงเนี่ย เขามีอะไรนะคะ ที่อยากจะบอกกับคุณนะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เขามีอะไรที่อยากจะบอกกับคนที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้มีราศีพฤษภขึ้นมานะคะ แล้วก็ อืม ใต้สำรับมีราศีสิงห์นะ อืม ตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นชาวพฤษภได้นะคะ เนาะ อืม อาจจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่นะ เป็นคนที่แบบอยู่ในกฎระเบียบนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีภูมิความรู้นะ เออ อาจจะทำงานเป็นแพทย์พยาบาล เป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบภูมิปัญญาคนหนึ่งเนาะ อืม นะคะ ตรงเนี้ยคือ สิ่งที่เขาอยากจะบอกเนี่ยเขาอยากบอกว่า เขารู้สึกดีกับคุณนะอืมมีไพ่เด็กถ้วยขึ้นมานะคะจริงๆเขารู้สึกดีกับคุณนะในบางคนเขาอาจจะอยากมอบของอะไรบางอย่างให้กับคุณได้นะคะตรงนี้นะเออ แล้วก็ตัวเขาเองอยากบอกว่าการที่คุณกับเขาได้เจอกันตรงเนี้ย เขาคิดว่ามันเป็นเพราะโชคชะตาแหละที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกันเนาะ ในบางคนน่ะคนนี้เขาอาจจะเคยแบบไปอธิษฐานขอพรก็ได้นะเออว่าแบบให้ได้เจอคนในแบบที่เขาชอบเขาสนใจประมาณเนี้ยเออแล้วก็เหมือนเขาได้มาเจอกับคุณเขาก็เลยรู้สึกว่าการที่เขาได้เจอกับคุณน่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญตรงนี้นะคะเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณจริงๆนะแล้วก็จริงๆอะเขาอยากทำดีกับคุณนะอยากดูแลอยากแบบว่าเป็นที่ปรึกษาอยากช่วยเหลือคุณประมาณนี้นะคะแล้วก็อยากมอบความรู้สึกที่เขามีตรงเนี้ยให้กับคุณแล้วก็ เขามองว่าตัวคุณเองอะเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนขยันอดทนมากๆเนาะแล้วก็เขาเห็นถึงความสามารถของคุณต่อให้คนอื่นจะไม่เห็นหรือว่ามองคุณแบบเป็นแค่เอ่อเขาเรียกว่ายังไงคือแอนมองว่าคนเนี้ยที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้เพราะว่ามันมีไพ่แบบ เด็กถ้วยขึ้นมาด้วยตรงนี้เนาะคือเขาอยากบอกว่าคนอื่นเขาอาจจะมองว่าคุณแบบเด็กอาจจะแบบ ดูไม่รู้เรื่องอะไรอะไรประมาณนี้แต่ว่าเขาอยากบอกว่าจริงๆอ่ะเขารู้นะว่าคุณอ่ะเป็นคนที่เป็นคนเก่งมีความสามารถคุณไม่ได้เป็นเด็กแบบที่คนอื่นเขาเห็นกันแล้วคุณก็ค่อนข้างแบบมีความอดทนและเป็นผู้ใหญ่มากๆตรงนี้นะคะในสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะอืม นะประมาณนี้นะคะนะเออสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะว่า คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนเนี้ยเขามีข้อความอะไรนะคะที่อยากจะบอกกับคุณนะเดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขาเนาะ มีธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะมีราศีธนูนะคะมีราศีเมถุนราศีกันนะแล้วก็ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกมีเลขสามสิบเจ็ดเลขสิบ ยี่สิบเอ็ดเลขสามเลขสี่สิบเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยมาดูกันว่าคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเขามีข้อความอะไรนะคะที่อยากจะบอกกับคุณนะ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ยในบางคนอาจจะเป็นธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกเนาะอืมเป็นคนน่ารักอบอุ่นนะคะเป็นคนชอบดูแล take care เนาะให้ feel อารมณ์เหมือนเป็นแม่นะคะเป็นคนที่คุณกับเขาแบบมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันอยู่ได้เนาะตอนนี้นะคะซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่แอนมองว่าแบบค่อนข้างโอเคเลยเนาะมันมีการพูดคุยกันอยู่ในบางคนอาจจะเป็นเพื่อนทำงานที่เดียวกันกลุ่มแก๊งเดียวกันได้เนาะตรงนี้นะอืมแล้วก็มีการแบบว่าแอบส่องแอบมองแอบติดตามชีวิตของกันและกันนะคะตรงนี้นะอืม ตัวเขาเองอะสิ่งที่เขาอยากบอกคุณอะเขาอยากบอกว่าเขามีความสุขทุกครั้งเลยที่ได้มีการพูดคุยหรือว่าติดต่อสื่อสารกับคุณ เขาอยากดูแลคุณนะเขาอยากดูแลอยากพูดคุยกับคุณแบบเนี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็ถ้าคุณกับเขาบางทีแบบมีการคุยกันแล้วอาจจะเถียงกันหรือทะเลาะกันหรืออะไรก็ตามตรงเนี้ยเออเขาก็อยากบอกว่าคือเขาก็ ก็ยังรักคุณหรือว่ายังอยากดูแลคุณเหมือนเดิมนั่นแหละเออไม่ว่าแบบความสัมพันธ์ตรงนี้ของคุณกับเขามันจะมีปัญหาอะไรก็ตามเข้ามาเป็นอุปสรรคหรือว่าอาจจะมีความระแวงอะไรบางอย่างเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ก็ตามอ่ะ คือ เขาก็ก็ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่ดีเขาก็ยังอยากคุยกับคุณอยากพูดกับคุณอยากเจอกับคุณอยากจะออกไปไหนมาไหนกับคุณประมาณนี้เนาะอืมและที่สำคัญน่ะคือเขามีความรักให้กับคุณตรงนี้นะคะนะมันเป็นความรักที่เขาอะรู้สึกดีรู้สึกรักคุณจริงๆแล้วก็อยากที่จะดูแลคุณแบบนี้ ไปเรื่อยๆเนาะต่อให้คุณอาจจะดื้อบ้างอาจจะแบบ ไม่ค่อยฟังนะตามใจตัวเองเออหรือว่าขี้เหวี่ยงขี้โมโหในบางครั้ง เขาก็ยังเอ็นดู <chuckles> ไอ้ความดื้อของคุณตรงนั้นแล้วก็ยังอยากที่จะแบบว่า อยู่กับคุณและดูแลคุณไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะนะเออสำหรับ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณตรงนี้เนาะอืม ก็จะประมาณนี้นะคะนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะจบไปแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะว่าคนที่คุณมาถามถึงอ่ะเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณเนาะ ขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็เขาเนาะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้าง มีธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมเนาะราศีเมษราศีพิจิกนะคะแล้วก็ ราศีสิงห์นะอืมมีเลขสามสิบเก้าเลขห้าเลขสิบเอ็ดเลขสิบเจ็ดเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยนะคะมาดูกันว่าคนที่คุณมาถามถึงตอนเนี้ยเขามีอะไรนะคะที่อยากจะบอกกับคุณนะสำหรับคนที่เลือก กองที่สามขอดูหน่อยค่ะว่า เขามีอะไรอยากจะบอกคนที่เลือกกองที่สาม เขาอยากบอกว่าช่วงเนี้ยงานเขาอะหนักมากเลย คือเขาอะเหนื่อยมาก งานอะมันหนักมากๆ คือเขาอะอาจจะโฟกัสที่เรื่องงานค่อนข้างเยอะนะ เออ เลยอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาให้คุณ หรือว่าคุณกับเขาอาจจะแบบมีการพูดคุยกันน้อยลง หรือบางทีอาจจะแบบว่าเป็นการแบบไปๆมาๆ คือคุยแชทบ้างหายบ้างอะไรบ้างประมาณเนี้ย อืม ซึ่งเขาอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะเขาอะ ไม่ได้มีคนอื่นนะ เขาไม่ได้มีใครเนาะ เออ แต่เขาอะค่อนข้างยุ่งเรื่องงานจริงๆ แล้วก็ตัวเขาเองอะยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ตลอดนั่นแหละ อืม เขายังอยากที่จะแบบพูดคุยกับคุณ อยากจะประคองคุณไว้เนาะ อยากจริงๆเขาอยากคุยกับคุณทุกวันนั่นแหละ เขายังอยากที่จะแบบพูดคุย อยากเจอกับคุณทุกวัน แต่ว่าช่วงเนี้ยงานเขามันหนัก งานเขามันเยอะ แล้วเขาก็ค่อนข้างเหนื่อยล้าจากงานมากๆ ก็เลยอาจจะทำให้เหมือนแบบว่าคุณกับเขามีการคุยๆไปๆมาๆหายๆบ้าง ซึ่งการหายไปของเขาตรงเนี้ยเขาอยากให้คุณเข้าใจว่าเขาอะงานเยอะจริงๆเนาะ อืม แล้วเขาอะ ก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนั่นแหละ เออ ถ้าเขาแบบสามารถเคลียร์งานจัดการงานได้หมดเรียบร้อยแล้วยังไงอะ คือเขาก็อยากบอกว่าเขาก็ยังอยากที่จะกลับมาพูดคุยกับคุณเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะ อืม ซึ่งกองเนี้ยแอนมองว่าคุณกับเขาน่าจะยังไม่ได้มีการแบบหายไปตัดขาดอะไรหรอก แต่ว่ามันอาจจะเป็น เอ่อ การที่แบบว่าคือคุยบ้างหายบ้างประมาณเนี้ย คือคุณอาจจะไม่แน่ใจก็ได้ว่าแบบ เขา เขาหายไปไหนเนาะ หรือว่าเขาไปคุยกับใครหรือเปล่าประมาณนี้เนาะ อืม คือเขา ไม่ได้หายไปไหนค่ะ คือเขาทำงาน สิ่งที่เขาอยากบอกนะคือเขาแบบทำงาน งานมันหนักมากช่วงเนี้ย จริงๆก็มีคนเข้ามาคุยกับเขาอยู่เป็นคนใหม่ๆ แต่ว่าตัวเขาเองก็ อืม ไม่ได้สนใจหรือโฟกัสอะไรขนาดนั้นนะคะ ตรงนี้นะ เออ เพราะว่าคนที่เขาชอบเขาสนใจแล้วก็ยังอยาก balance ให้อยู่ในชีวิตอะ ก็คือคุณเนาะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะไปๆแบบมาๆหายๆหน่อย เออ ก็อยากให้เข้าใจว่างานมันเยอะนะคะนะ เออ สำหรับเขาเนาะ ตรงนี้นะคะที่เขาอยากบอกคุณ ซึ่งเขาบอกว่าเขายังอยากคุยกับคุณอยู่ตลอดนั่นแหละ เออ มันก็เลยทำให้เขาแบบต้อง balance คุณไง ต่อให้แบบมันมีการมาๆหายๆไปบ้างอะ แต่เขาก็พยายามที่จะแบบคุยกับคุณเนาะ เออ เหมือนอาจพยายามเหมือนแบบที่จะสละจากงานแป๊บหนึ่งอะ เพื่อมาคุยกับคุณนะ ตรงนี้นะคะนะ เพราะว่าเขาก็กลัวว่าคุณจะแบบน้อยใจเขานะ เออ ถ้าเขาแบบหายไปไม่ตอบเลยทำแต่งานอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม ได้เนาะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายของเรานะคะ กองนี้นะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะ ไม่คุณก็เขาเนาะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะ มีราศีมังกรนะคะ ราศีมีนนะ ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ราศีมังกรซ้ำ มีราศีกันนะคะ มีเลข ยี่สิบสอง เลข สิบ เลข ยี่สิบ เลข หก เลข สิบแปด นะคะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลย มาดูกันว่าเขามีอะไรนะคะ ที่อยากจะบอกนะ เขามีข้อความอะไรนะคะ ที่อยากจะบอกกับคนที่เลือกกองสุดท้ายนะ เรามาดูกันว่าเขามีข้อความอะไรนะคะ ที่อยากจะบอกกับคุณนะ สำหรับ อืม คนที่เลือกกองสุดท้ายของเรา คือเขาอะอยากจะบอกกับคุณนะว่า เขาอะ อยากเริ่มต้นกับคุณ เขาว่าชอบคุณมานานแล้วนะเออมันเป็นไพ่เหมือนแบบเจ็ดดาบอะเออคือเขาแอบส่องแอบติดตามคุณอยู่ตลอดนั่นแหละนะเออแล้วก็ ค่อนข้างมี passion กับคุณมากๆตรงนี้เขาอยากดูแลคุณนะคะเขารู้นะว่าคุณกับเขาแบบมันมีความต่างกันเยอะคือในบางคนกองเนี้ยคือคุณอาจจะดีลกับ คนที่แบบว่ามีความต่างกับคุณมากๆได้เป็นชาวราศีสิงห์ได้เป็นลักษณะคนที่แบบว่ามีความต่างกันแบบในด้านเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมหรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อืมเป็นลักษณะแบบ คือเหมือนเขาเรียกว่าไงอะคือมันมีความต่างกันก็จริงแต่ว่ามันค่อนข้างมีความเข้ากันได้อืมตรงนี้นะแล้วก็แอนไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาอะคือเหมือนมีการแบบแอบพูดแอบคุยกันเป็นความลักษณะความสัมพันธ์ที่แบบยังไม่ได้เปิดเผยหรือเปล่าตรงนี้เนาะเพราะว่าเจ็ดดาบเจ็ดไม้มันขึ้นเหมือนมันยังต้องแบบว่า ให้ keep ความสัมพันธ์อะไปในลักษณะแบบนี้ก่อนคือคนยังให้คนอะรู้มากไม่ได้ตรงนี้นะอืมซึ่งตัวเขาเองอะเอาจริงๆอะเขาอยากคือหนึ่งไม้ขึ้นอะคือเขาอยากชัดเจนแล้วนะคือถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า เป็นเจ็ดดาบหมายถึงมันยังต้องหลบซ่อนกันอยู่มันยังแบบว่าเอ่อบอกใครไม่ได้อาจจะยังแบบว่าเหมือน ต้องพยายามแบบปิดกั้นคนอื่นให้รู้ความสัมพันธ์นี้ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้อ่ะคุณกับเขาอ่ะค่อนข้างมีความผูกพันกันค่อนข้างมี passion ต่อกันตรงเนี้ยอืม ซึ่งเขาอะอยากจะบอกว่าเขาพร้อมแล้วนะในการที่จะจริงจังกับคุณตรงนี้อืออยากที่จะเริ่มต้นกับคุณจริงๆจังๆแล้วไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรก็ตามเข้ามาเขาพร้อมที่จะสู้ไปหรือว่าพร้อมที่จะจัดการปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นอะให้มันหมดไปเพราะว่าใต้สำรับเนี่ยมันขึ้น Strength Lover นะคือเขาค่อนข้างผูกพันกับคุณมากเลยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ของเขาที่สุดแหละที่เขาอยากที่จะได้แล้วเขาก็พร้อมในการที่จะแบบว่าลุยกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะสองถ้วยขึ้นไนท์ไม้ขึ้นมันเป็นอะไรที่แบบเขาพร้อมมากเออ กับการที่จะแบบว่าจริงจังกับคุณตรงนี้นะคะมันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาได้เจอเนื้อคู่เขาได้เจอคนที่ใช่เออต่อให้มันจะมีความต่างอะไรกันก็ตามในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เขาก็รู้สึกว่า เขาโอเคในการที่จะต้องต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามที่จะเข้ามา เอ่อ เป็นประเด็นในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย คือเขาไม่อยากที่จะหลบหลบซ่อนๆแล้ว เขาอยากที่จะแบบเปิดเผยให้คนได้รู้ไปเลยว่าคุณกับเขาอะคบกันนะ เออ คุณกับเขาแบบว่ามีสถานะ เป็นแฟนกันหรืออะไรแบบเนี้ยด้วยซ้ำเนาะตรงนี้นะ เออ ซึ่งเขาไม่ได้ซีเรียสเลยกับความต่างระหว่างคุณกับเขาที่มีอยู่ตรงนี้เนาะ เขาพร้อมมากๆ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณน่ะ Lover สองถ้วยเป็นคู่ของเขา อืม แล้วเหมือนพอเขาได้เจอแล้วอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะแบบว่าต้องมาแบบปิดบังซ่อนเร้นอะไรอีกต่อไปแล้ว เขาอยากที่จะแบบว่าเป็นหนึ่งไม้ คือชัดเจนไปเลย คบก็คบประมาณเนี้ย เออ กับคุณนะ ตรงนี้นะคะนะ เออ ไม่ว่ายังไงก็ตามคือเขาพร้อม ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามเขาพร้อมในการที่จะเป็นแบบ ครอบครัวกับคุณ เขาพร้อมในการที่จะแบบว่าสู้ไปกับคุณ มันมีแต่ไพ่แบบสู้ขึ้นมาทั้งนั้นเลย เออ มีไพ่แบบห้าไม้ Chariot คือไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคเจ็ดไม้แบบ อะไรก็ตามที่เข้ามาเขาพร้อมในการที่จะลุยทุกปัญหาผ่านไปให้ได้ เพราะเขาเหมือนรู้สึกว่าพอเขาได้เจอคุณแล้วอ่ะ พอเจอคนที่ใช่ ใช่แล้วอ่ะ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เหมือนเขาต้องหลบซ่อนหรือว่าเขาต้องกลัวกับปัญหาที่จะเข้ามาตรงนี้นะคะนะ อืม ค่อนข้างแบบเลือดนักสู้นะ <laughs> คน คนเนี้ย เออ ที่คุณมาถามถึงอ่ะ ค่อนข้างแบบนักสู้ เลือดนักสู้แบบพร้อม แล้วก็เป็นคนที่น่าจะไม่ได้กลัวกับปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามที่ ที่จะเข้ามา แอนมองว่าเขาน่าจะพร้อมในการที่จะแบบว่า แก้ปัญหาหรือว่าอะไรต่างๆที่จะเข้ามาเป็นประเด็นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตรงเนี้ย เหมือนเขาพร้อมในการที่จะแก้ทุกอย่างลุยไป เออ เพื่อให้ได้คุณมาเป็นแฟนกับเขา มาเป็นคู่กับเขาตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ โห คุณดีลกับคนที่แบบ ค่อนข้างมีความเป็นผู้นำ แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่แบบว่า กล้าได้กล้าเสีย เออ พร้อมลุยประมาณเนี้ย เออ แล้วเขาก็ค่อนข้างมั่นใจด้วยนะว่าแบบ ว่าคุณเป็นคู่ของเขา <laughs> ประมาณนี้เลย เออ เหมือน เหมือน เหมือนมั่นใจมาก แล้วก็พร้อมที่จะลุยแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้มันชัดเจนนะ ประมาณนี้เนาะ อืม สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็ อืม มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ หรือว่า ตรงแค่บางส่วนก็ได้เนาะ อย่าไปซีเรียสไปอะไรกับมันมากมายนะคะ ตรงนี้นะ เออ อยากให้แบบมาดูกันสนุกสนุกก่อนนอนนะคะ ก็ขอให้ทุกคน ดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้แอนก็เหมือนแบบจะไม่ค่อยสบายเหมือนกันเนาะ เพราะว่าวันนี้ก็มีไข้นะคะ แล้วก็ตามันก็ร้อนๆ แล้วก็รู้สึกแบบเบื่อๆชีวิตยังไงไม่รู้เนาะ <laughs> ช่วงนี้ ก็เดี๋ยวก็จะได้หยุดหยุดยาวแล้วแหละ เออ ไปพักผ่อนนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะไปเที่ยวแต่ว่าถ้าไม่สบายนี่ก็คือแบบ <laughs> ก็คงจะกร่อยเหมือนกันเนาะ เออ โอเค ก็ Good night นะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี บ๊ายบาย